สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและสวัสดีคุณครูปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่ 5 ในเนื้อหาสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเอาล่ะเมื่อกี้คุณครูฟังเสียงหัวหน้าห้องแล้วตกใจนะเสียงทำความเคารพของเราเสียงดังดังดีเหลือเกินนะคะเอาละค่ะวันนี้ห้องเรียนของคุณครูนักเรียนป .2 ทับอะไรคะ2/3นะคะเป็นห้องเรียนต้นทางของเราห้อง1และก็ห้อง2เป็นห้องเรียนปลายทางวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์นะคะพุทธศักราช 2555 ภาคบ่ายเป็นไงคะอากาศร้อนไหมลูก อากาศร้อนไหมคะลาพิษอากาศร้อนไหมลูกอากาศร้อนวันนี้อากาศร้อนเด็กๆก็เป็นไงรู้สึก อยากจะนั่งสบายสบายเราเรียนห้องเรียนปรับอากาศแต่ว่าเด็กๆของคุณครูยังไม่มีสมาธิเลยนะคะห้องเรียนปลายทางเป็นอย่างไรกันบ้างปลายทางโรงเรียนอื่นๆนะบางโรงเรียนเนี่ยเขาส่งข่าวมาว่าเด็กๆของเขาสนใจเรียนมากเลยนะคะแต่คุณครูสังเกตต้นทางแล้วเอ๊ะจะแข่งกับปลายทางได้หรือเปล่านะคะเอาละค่ะวันนี้ก่อนเรียนอยากจะสอบถามเด็กๆนิดหนึ่งช่วงนี้เด็กๆสนใจข่าวสารกันหรือไม่ สนใจมีข่าวอะไรบ้างคะลูกตรงช่วงนี้ ข่าวอะไรบ้างคะห้อง เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรลาพิษ ศิริลักษณ์เรื่องอะไรคะลูก เรื่องอะไรคะ อ้าววันนี้คุณครูได้ข่าว เรื่องอะไรนะ โอ้หลายคนบอกว่าข่าวไม่กล้าบอกคุณครูใช่ไหมจริงๆแล้วข่าวสารทุกวันนะคะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศนะวันนี้คุณครูก็ได้ข่าวอยู่แล้วแผ่นดินไหวที่จังหวัดพังงาแต่เป็นไงคะยังไม่ทราบว่า มีข่าวคราวอะไรหรือเปล่าจังหวัดพังงาเป็นไงบ้างนะคะก็คงยังไม่มีอะไรเสียหายเพราะว่า 2.7 ริกเตอร์ก็คงไม่เท่าไหร่นะคะเห็นไหมคะว่า ภัยธรรมชาตินั้นนะคะเกิดได้ตลอดเวลาและก็เด็กๆก็สามารถที่จะนะคะติดตามข่าวสารแต่ละวันอากาศร้อนอากาศหนาวอากาศเย็นเป็นเรื่องราวที่เราควรจะได้ใส่ใจนะคะเอาละค่ะวันนี้วายุ วายุคุยว่าเขาชื่อวายุว่าเขาจะเป็นอะไรคะเป็นพายุพัดไปที่ไหนๆหรือเปล่านะคะก่อนเรียนวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป สนุกสนานกับเสียงเพลงสักนิดหนึ่งนะคะอ้าวทั้งหมดจัดแถว แต่ปลายทางด้วยนะคะลูก ทั้งหมดจัดแถว วันนี้เราจะมาเป็นอะไรกันดีล่ะเป็นสิ่งธรรมชาตินะคะ
ไอน้ำ
ใครจะเป็นสิ่งธรรมชาติ เราก็สามารถที่จะนะคะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆให้เด็กๆของครูนั้นเตรียมความพร้อมทั้งต้นทางและก็ปลายทาง ห้อง3เอาทั้งหมดแถวตรง นิ่ง ดูสินิ่งแล้วยังมีเสียงใครอีกบ้าง เพื่อนๆปลายทางทราบไหมคะว่าห้องนี้ ขยับลงไปอีกลูกจักรีห้องนี้คุยเก่งที่สุดเลยในบรรดา3ห้องเนี่ย เพื่อนๆปลายทางก็แอบยิ้มและห้อง1ห้อง2บอกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนให้ห้อง1มาเรียนดีไหม เอาเปล่า ไม่มีใครเอา ก็แสดงว่ายัง อยากที่จะเรียนห้องเรียนออกอากาศใช่ไหมคะ เมื่ออยากเรียนเราก็ต้องเป็นไงปฏิบัติตนเป็นเด็กดีเราเรียนมาแล้ว อยู่ในระเบียบวินัย ทั้งหมดแถวตรง เอามือจับเอวไว้ มือจับเอวไว้ สิริลักษณ์ยืนให้ดีสิลูก ปิดปากตัวเองนะคะปากเรา ไม่ต้องมือไปปิดหรอกแต่เราปิดปากตัวเองก็คือไม่พูดปิดวาจาเอาปิด เอามือจับหูไว้ จับหูไว้ ดูสิ หูเราเนี่ยเราได้ยินก็เพราะหูใช่ไหมคะ เราได้ยินคุณครูพูดได้ยินเสียงจาก อวัยวะหูของเราใช่ไหมจับหูไว้ อ่ะเอามือจับที่จมูก จมูกใช้ทำไมคะ หายใจถ้าเราปิดจมูกเราหายใจได้ไหม ไม่ได้ถ้าคุณครูบอกว่าเอาเด็กๆปิดจมูก10 นาทีเป็นยังไง อุ้ยหายใจไม่ได้ก็คงจะเป็นไงคงเรียบร้อยกันหมดเลยตั้งห้องเลยนะคะเอาละ ตอนนี้เอามือปิดปากตัวเองดูสิ ปิดปากดูสิก็บอกว่าปิดวาจานะคะ ปิดวาจาก็คือไม่พูด อ้าวใครยังพูดอยู่อีกไหนสังเกตสิ ตอนนี้ทุกคนเงียบแล้วคุณครูจะฟังเสียงว่าปิดวาจาแล้วยังมีเสียงใครอยู่อีก เดี๋ยวให้พี่ช่างกล้องนะคะ โค้ดทุกคนเลยว่าใครยังมีเสียงอยู่อีก ดูสิใครยังมีเสียงอยู่ตอนนี้ให้ปิดวาจาแล้วนะ ปิดวาจา ไม่ต้องปิดเอาขนาดนั้นก็ได้นะคะ เอามือปิดตาไว้ปิดตาคราวนี้ปิดตาไว้สองข้างเลย เรายืนนิ่งๆยืนมืดๆดูสิ รู้สึกยังไงบ้างนะคะปิดตาไว้ แล้วรู้สึกยังไงหันหน้าไปหา ไม่ต้องมาหันหน้าหาเพื่อนนะ ใครเอ่ยชัยวัฒน์กับธนรัตน์ชัยวัฒน์กับธนรัตน์ยังลืมตานะ ปิดตาไว้วันนี้ให้ปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากดูซิว่าเพื่อนๆปลายทางจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ อ้าวใครขี้โกง ใครขี้โกงตัวเองบ้างตอนนี้ ไม่มีแล้วนะ เอามือลง เอามือแนบลำตัวไว้เห็นไหมคะถ้าเราปิดตาเราก็มองไม่เห็นถ้าเราปิดปากเราก็ไม่ต้องพูดถ้าเราปิดหูเราก็ไม่ได้ยินอะไรเลยนะคะเป็นการฝึกสมาธิเหมือนกันนะคะฝึกสมาธิ อันนี้เป็นการอะไรคะ อ้าวทั้งหมดแถวตรง ให้เคลื่อนไหวประกอบเพลงอีกหนึ่งเพลงเพื่อการฝึกอะไรคะ ฝึกความพร้อมทางด้านร่างกาย
คือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอย
ลอยไปลอยมา
อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เป็นไงคะ จบเพลงแล้วสมาธิมาหรือยังเอ่ย ตอนนี้คุณครูอยากฟังเสียงนะความพร้อมเหนื่อยยังคะลูก ยังไม่เหนื่อยเพราะไม่เหนื่อยเราก็นั่งตัวตรงนะคะ ไหนคุณครูฟังเสียงกลุ่มที่หนึ่งหน่อยกลุ่มที่สองแล้วก็นักเรียนปลายทางเอาปรบมือพร้อมกันหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง เป็นไงคะพร้อมไหมยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะรางวัลกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองและนักเรียนปลายทางของคุณครูนะคะไม่ว่าโรงเรียนปลายทางทุกจังหวัดถ้าเราเอ่ยชื่อคงเอ่ยไม่ไหวนะคะ คุณครูให้รางวัลกลุ่มที่หนึ่ง เอ๊จะให้ดีไหมเนาะ กลุ่มที่สองก่อนดีกว่านะคะกลุ่มที่สองคุณครูให้ 3,000 คะแนน กลุ่มที่หนึ่ง ไหนดูความพร้อมใหม่ นั่งใหม่ นั่งให้เรียบร้อยใครเอ่ย มะขามมาแล้วนะ ณัฐวุฒิของคุณครูมาแล้วนะ กลุ่มที่หนึ่งคุณครูให้ 3,000 คะแนน นักเรียนปลายทางทุกโรงเรียนนะคะคุณครูให้ 3,000 คะแนนค่ะ โอ้นะคะเอ๊ะแต่ชัยวัฒน์นี่ไม่น่าให้เลยนะ คะเอาล่ะวันนี้คุณครูมีข่าวเห็นไหมเราเรียนเรื่องอะไรล่ะเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเราแล้วเราเรียนเรื่องการฝึกสมาธิการไหว้พระสวดมนต์เด็กๆไหว้พระเป็นหรือเปล่า เช้าๆเราไหว้พระสวดมนต์แต่เด็กๆทราบไหมว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะกี่ขวบ 8 ขวบยังมีเด็กที่เก่งนะก็บอกว่าการอาราธนาศีลหรือการสวดมนต์ไหว้พระเป็นภาษาบาลีนั้นนะคะเราเรียกว่าเด็กๆจะต้องฝึกฝนเรียนรู้วันนี้คุณครูมีข่าวนะ มีข่าวเด็กเก่งเด็กที่สามารถท่องคำ ในเรื่องของการสวดมนต์การไหว้พระการอาราธนาศีลมาให้ดูนะคะเอามาดูข่าววันนี้ข่าวจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะคะ ให้ดูตัวอย่างเลยว่าเด็กๆของครูทำได้หรือเปล่านะคะ มาดูจากหนังสือพิมพ์เรื่องแรกนะคะวันนี้ วัยเดียวกับพวกเรานี่แหละอายุ8 ขวบนะคะ อายุ8 ขวบเอง ดูภาพนี้เด็กชายคนนี้อายุ8 ขวบนะเขานั่งมือพนมมือไหว้พระอยู่เนี่ยก็เป็นคนเก่ง ชื่อเด็กชายศักดิพัฒน์ วังสาไหว วัย8 ขวบนะคะทำหน้าที่ มัคคทายก มัคคนายกคุณครูเรียกผิดนะคะ นำสวดอาราธนาศีลอาราธนาธรรม สร้างความฮือฮาที่วัดโลส สุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ เห็นไหม นักเรียนอายุ8 ขวบวัยเดียวกับพวกเรานี่แหละ แต่มีความเก่งก็บอกว่าคนเก่งได้รับการยกย่องชมเชยเป็นคนดีเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่อะไรคะลูกสามารถที่จะนำสวดนำผู้ใหญ่สวดไม่ว่า อาราธนาศีลอาราธนาธรรม เห็นไหมคะเด็กวัยของคุณครูเนี่ยได้ไหม เด็กห้องนี้ได้ไหม อ้าว สุรสิทธิ์บอกว่าได้เห็นไหมคะถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆเราทำได้แต่คนที่จะสวดมนต์ไหว้พระและก็สวดภาษาบาลีได้ต้องเป็นผู้ที่มีสมาธิดีนะคะสมาธิดีนำมาสู่ความสำเร็จความจำนะคะบอกแล้วใฝ่รู้ใฝ่เรียนจะทำให้เราเนี่ยนะจดจำเรื่องราวได้อย่างแม่นยำนะคะ เอาละนี่ก็เป็นตัวอย่างความเก่งของเด็กๆนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องอะไรคะ วันนี้ให้ดูภาพน่าสนใจก็เรียกว่ากุ๊กกิ๊กฮาเฮเขาแล้วกันนะ จากเรื่องคนเก่งแล้วเรามา อะไรคะเนี่ย เป็นอะไรคะ เป็นช้างนะคะช้างตัวนี้เป็นช้างอะไรเอ่ย ช้างหิมะนะคะช้างหิมะ เด็กชาว เบลารุสนะคะเบลารุส ชมรูปปั้นช้างทำจากหิมะไม่ใช่ประเทศเรานะ กิจกรรมแข่งขันฝีมือหน้าหนาวภายในสวนพฤกษศาสตร์แห่งชาติกรุงมินนะคะเขาปั้นเป็นรูปช้างด้วยหิมะเห็นไหม ความสามารถ ช้างเป็นช้างที่อยู่บ้านเราใช่ไหมคะประเทศอื่นเขาเนี่ยไม่ค่อยมีช้างก็ต้องนำข้าวจากประเทศที่มีช้างเช่นประเทศไทยแต่คนไทยเรารักช้างไหม ไม่รักใช่ไหมไม่รักแล้วก็ทรมานช้างอีกต่างหาก ทรมานไม่พอนะยังฆ่ายังตัดอวัยวะต่างๆของช้างซึ่งเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณกับคนไทยนะคะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าสนุกกันดีกว่า มาดูอีกภาพนะคะสตรีชาวเยอรมัน ดูสิหน้าตาเป็นยังไง แต่งแฟนซีเป็นตัวตลกเข้าร่วมเทศกาลรื่นเริงคาร์ดิวันสำหรับผู้หญิงที่เมือง โคโลสนะคะประเทศเยอรมันนะคะนี่ก็ผู้หญิงก็แต่งตัวเป็นตัวตลกร่วมกระบวน แห่นะคะสนุกสนานกันตามกิจกรรมของแต่ละประเทศ นะ ทีนี้เมื่อกี้คุณครูคุยเรื่องช้างไว้ก็อยากให้เด็กๆได้เห็นนะเห็นไหมว่า เวลาเกิดปัญหาเนี่ยช้างเนี่ย คุณครูพูดหลายครั้งแล้ว ไม่ใกล้ไม่ไกลกับเรานี่แหละนะคะ มาดูภาพข่าวนี้จากช้างหิมะเมื่อกี้ จะมาเป็นเรื่องของ ทำแผน นะคะ ใครที่ได้ยินข่าวอยู่ที่แก่งกระจานเนี่ย นะคะเขาตัดอวัยวะ ช้าง แล้วก็เป็นไงคะนี่แหละเขาจับได้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ทำแผนนะคะ นำตัวผู้ที่ ต้องหาคดีฆ่าสัตว์ป่าคุ้มครองก็คือช้างป่านะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณหลุมฝังช้าง ที่ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี นะคะเห็นไหมตอนนี้เรามองว่าช้างนี่เป็นสัตว์ที่น่าสงสาร มีบางครั้งก็เอานำช้างออกมาเล่ขายอาหารช้างถูกรถชน บางตัวก็พิการบางตัวก็ถึงแก่ชีวิตนะคะแล้วก็ช้างจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ของเราก็เยอะโดยเฉพาะที่อำเภอกุยบุรีนะคะก็เป็นป่าที่ ดูแลในเรื่องของรักษาอะไรล่ะรักษาสัตว์ป่านะคะฝากเด็กๆของคุณครูทั่วประเทศนะคะช่วยกันดูแลโดยเฉพาะช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะเราก็เอ่ยถึง จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็นจังหวัดที่จะดูแลช้างนะคะดูแลช้างเพื่ออะไรล่ะเพราะว่าแหล่งกำเนิดอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ก็จะมีช้างเยอะแต่เขาก็จะมีชมรมมีโครงการต่างๆที่ดูแลรักษานะคะไม่ใช่เอาช้างมาเล่ขายไม่ใช่เอาช้างมาทรมาน นะคะเดินตั้งเท่าไหร่กี่ร้อยกิโลเอามาเลี้ยงคนไม่ใช่คนเลี้ยงช้างแต่กลายเป็นช้างต้องเลี้ยงคนใช่ไหมคะ ช้างเลี้ยงคนไม่ใช่คนเลี้ยงช้างช้างจะได้กินอ้อยสักถุงหนึ่ง20 บาท20 บาทนั้นเป็นแค่ของรายได้ของคนเลี้ยงช้างแล้วก็พาไปเร่นะคะ ช้าง อายุ2 ขวบอายุ5 ขวบถูกรถชนก็เป็นไงคะ นั่นแหละเราเรียกว่าเราต้องช่วยกันรณรงค์มาดูแลรักษานะคะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ฝากเด็กๆว่าเราต้องมีเมตตาต่อมนุษย์ต่อสัตว์นะคะแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าที่ เราเห็นแล้วว่าช้างป่านะคะก็มีคุณประโยชน์ช่วยกันดูแลป่ามีทำให้ป่าของเราสมบูรณ์เขาบอกว่าอาหารของช้างนะคะก็คืออยู่ในป่าลึก แต่ถ้าช้างไม่มีป่าช้างก็ต้องออกมาหากินในเมืองนะคะดังนั้นเราต้องช่วยกันนะคะเราคนไทยมีความเมตตากรุณาโดยเฉพาะเรานับถือศาสนาพุทธนะคะชาวพุทธนั้นมีจิตใจเมตตาคุณครูฝากนักเรียนทุกๆคนนะคะช่วยกันดูแลสิ่งที่เราสามารถที่จะช่วยกันรักษาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ป่าเราต้องช่วยกันนะคะเอาละค่ะวันนี้เรามาต่อเนื้อหาสาระก็คือในเรื่องของการ ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิบ่อยๆได้ประโยชน์ไหมคะ ได้ประโยชน์อะไรบ้างการฝึกสมาธิคุณครูขอชัยวัฒน์ออกมาเลยค่ะ ออกมาเลยครับชัยวัฒน์ ออกมาให้คุณครู